สวัสดีครับวันนี้สหายเฒ่าพาเที่ยว เรามาอยู่กันที่ร้านเลยครับพี่
คาคอฟฟี่นะคะคาคอฟฟี่ภูผาแรดค่ะ มุมลับเขางู
มาครับวันนี้เรามาสั่งชาเขียว
ชาเขียวมะนาว
ไปครับ เดี๋ยวเราไปนั่งชมวิวกันครับ โอเคไปครับโอ้โหรถตู้แบบคลาสสิกเลยครับ ก็มีเมนูให้เลือกหลายรายการครับ นี่มีแซนด์วิชข้างหน้า เจ้าของร้านใจดีมากครับ โอ้ ซุ้มเก้าอี้ให้นั่งครับ แล้วก็ทางโน้นก็มีเก้าอี้ให้นั่ง แล้วดูวิวครับโอ้ วิวยังสวยงามเหมือนเดิมครับ เครื่องดื่มเราไปหามุมจิบกันดีกว่า
หากแม่นว่าได้ย้อนเวลาคืนใด เริ่มต้นใหม่ได้แก้ไขในเรื่องเก่า ความผิดพลาดมันคงบ่เกิดกับโตเฮา คำที่คนเว้าว่าฮู้จั่งซี้คงบ่ได้ว่า แต่เวลานั้นละนะคือความจริง มวลสรรพสิ่งบ่อาจสิย้อนคืนใด พิจารณาแล้วให้เห็นฮู้ให้เตือนใจ โลกนี้บ่มีไผบ่ผิดพลั้งแต่เกิดมา หากแม่นว่าได้ย้อนเวลาคืนใด เริ่มต้นใหม่ได้แก้ไขในเรื่องเก่า ความผิดพลาดมันคงบ่เกิดกับโตเฮา คำที่คนเว้าว่าฮู้จั่งซี้คงบ่ได้ว่า แต่เวลานั้นละนะคือความจริง มวลสรรพสิ่งบ่อาจสิย้อนคืนใด พิจารณาแล้วให้เห็นฮู้ให้เตือนใจ โลกนี้บ่มีไผบ่ผิดพลั้งแต่เกิดมา
และนี่ก็คือวิวและบรรยากาศครับโหสวยงามครับ แวะมาจิบเครื่องดื่ม แล้วก็ นั่งชมวิวครับ นี่ครับ มุมนี้โอ้โหงดงามจริงครับ มุม signature เลยครับ มุมนี้สวยงามครับ และนี่แหละครับคือความงดงามของ ภูผาแรดเขางูจังหวัดราชบุรีครับ ก็นี่ครับ มีร้านน้ำให้สั่งแล้วก็มีวิวครับดูครับ โอ้โหสวยงามครับ วันนี้สหายเฒ่าก็แวะพามาชมเยี่ยมเยือนครับ ฝากด้วยครับเพจสหายเฒ่าพาเที่ยว by เพชรบุรี วันนี้สวัสดีครับ